สวัสดีครับพี่น้องป้องกกพี่น้องป้องป่ามือนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพิ่น คือเก่าเหมือนเดิมมาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับ โอ้แสดงว่า
เป็นเพียงเรื่อง
ได้เล่นอยู่สถานีตรงนี้นะครับพี่น้องครับมาฮอดจอดถึงแล้ว
เป็นอย่างนั้น
กับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับมื้อนี้ได้
ทำบาปไว้
โอ้ นี่ครับสงสัยได้มาเล่นอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง
เป็นเพราะเราก็ทำไปเรื่อยๆน้อมภรรยาไปเรื่อย
รถตู้ นี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ
เองให้เป็นมากที่ผ่านมา
ใน
ยังสอนกันน้อย
สถานที่ทำการแสดงนะครับพี่น้อง
ทำติดต่อกันไปเรื่อยๆเหมือนหาด ก็จะกลายเป็นมหามงคล
โอ้
ได้ แม้ทำเพียรหลีกไป
หนองบัวลำพู นะครับพี่น้องครับ
ผู้ได้เถิด
มาฮอดจอดถึงแล้ว
เหมือนน้ำหยดตัวอย่าง
รถ
จะได้ละตอนอ่อนอ่อนใจ
เวทีก็มาฮอดหนึ่งสองสาม มาฮอดจอดถึงสามคันแล้วครับกับรถ
นะ
ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ อัปเดตพี่น้องเบิ่ง โอ้
มีเวลามีเวลาก็
นั้นหน้าใส่โบสถ์เนาะ
ร่วมกัน
ตามสถาน
การ
นะครับพี่น้อง
เอาขายดีขายดี หมอลำมาแล้วหมอลำมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาหาตลอดที่ว่ามัน
กว้างเติบอยู่ นะครับ
ดี
พอดี
ต่อไปก็ ก็ ที่ อาจารย์มาเกิด ที่
ครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ
แบบอารมณ์ แบบ
พี่น้องชาวหนองบัวลำพูนะครับ
ที่งานเรื่อย
มาให้กำลังใจหลายๆเด้อนะครับพี่น้องครับ
ไปเรื่อยๆหาไป
มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ สามคัน
ชีวิตเราต้องมีการยืดหยุ่น ปรับได้ทุกสถานที่
อากาศมื้อนี้ก็บ่บ่ฮ้อนเท่ามื้อวาน แต่วันน่ะก็ฮ้อนคักครับพี่น้องครับ
มีโอกาสมีเวลาก็ขอเชิญ
มื้อวานนี่ฮ้อนคัก มื้อนี้อากาศก็บ่เท่าใดนะครับพี่น้อง
สุภเลิกเบิกบุญเป็นตุนวาง
นี่สถานที่เรา
สุภชัยจงก่อเกิดสำเร็จ
ทำการแสดงนะครับพี่น้องครับ
สุภลักษณ์งดงามจนบินยนต์ สุภชนหลอมพังยังเย็นนาน สุภลักษณ์เบิกบุญคำจุนวาง น้อมดวงใจขอทั้งจิตอธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระสากลดลบันดาล จงสุขสารเกษมสันนิรันดร อีกสักครู่นี้ก็
ประมาณนี้นะครับพี่น้อง
ลูกหลานคณะกองยาวของเราก็จะได้ ยกครูไหว้ครู มีทำอะไรก็ต้องมีครู เพื่อความเจริญรุ่งเรือง นี่แหละลูกหลานของเรา
อย่างมือห้องน้ำห้องท่า นะครับพี่น้อง
ผู้ที่จะสืบอายุพุทธศาสนา เป็นผู้นำ
มาฮอดจอดถึงแล้ว
แทนพวกเราในอนาคตภายภาคหน้า ถึงเวลานั้นพวกเราก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหน ใครมีบุญ มีวาสนาก็คงจะอยู่ดูลูกๆของเรานั้น
ยังแม่
เจริญรุ่งเรือง
โอ้
ใครบุญน้อยก็ได้ขึ้นสวรรค์ไป
มีลงท่านบ่ แม่น
ก่อนลูกๆหลานๆของเรา
โอ้ไม่เข็มพี่น้อง
ช่วงนั้นอายุของเราก็จะคงจะนู่นเก้าสิบ
กินมา อันนี้ไปเอาเอา แม่จะไปหายิงก๋วยเตี๋ยวก่อน
อือ เอาเอา
ร้อยไป ในช่วงที่ลูกๆหลานๆของเราเติบโตใหญ่
อืม
เดี๋ยวนี้เราก็เห็นลูกเห็นหลานของเราก็ชื่นใจดีใจ
อืม
อันนั้นชี้หลวงพ่อก็จะงดเสียงไว้สักครู่นะฮะเพื่อให้ ลูกๆของเรานั้นได้ไหว้ครูยกครู
นี่ครับพี่น้องประมาณนี้
แปดพัน ลงหมองผมเลยผมยังไม่อยู่พี่
โอ้ฝนตกเมื่อวานดีครับ โอ้ เป็นว่าฝนตกเมื่อวาน ทั้งฝนทั้งลม ใครอยู่ห้องว่ามาถือมือนะครับ เมื่อวานก็เกียบมัน นี่ครับพี่น้อง อืม นี่ครับพี่น้องครับหน้างานเขาก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ย สาธุสาธุสาธุเด้อสาธุ อืม ฮะ จังว่า มันทางพุ่นบ่เขาเจ้าย่างไปทางห้องน้ำ ก็ไปห้องน้ำติ เขาเจ้าว่ามื้อวานฝนตกแรงแรงว่าซั่น ฮะ ใคร แม่น ใครอยู่ มื้อนี้บ่เป็นบ่มีดอกมื้อนี้เบิดแล้ว แต่วันได้ห่ำคักปานนั้น น้ำสาหร่ายเหรอ แม่น ครับพี่น้อง แม่ค้าแม่ขายเพิ่นก็นอนพักโอ้ กว้างเติบตัวนี้ อืม พาพี่น้องย่างเลาะ ทางพุ่นแม่นอิหยังน้อ โบสถ์ครับพี่น้องโอ้ นี่คือจั่งเป็นอัน นี่เป็นประมาณนี้ครับพี่น้องครับ บริเวณวัด สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อนะครับที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับเสี่ยอ๊อกก็สิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจังมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ